คุยกันต่อใน C-SITE Focus พิกัดข่าวค่ะ คุณฟักแฟงวิภาพรชวนคุยแต่ว่าจะพาไปดูคนที่ทำงานหลังบ้านของโรงพยาบาลสนามกันบ้าง เป็นยังไงคะ งานหลังบ้านเนี่ยคะ
โอ้โหงานหนักเหมือนกันนะคะ ทั้งงานโภชนาการอาหาร3มื้อนะคะ งานซักผ้า งานจัดการขยะติดเชื้อ เดี๋ยวลองดูว่าหลังบ้านเขาทำงานกันยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-SITE Focus พิกัดข่าวนะคะ เช้านี้อย่างที่คุณวันวิสาเกริ่นไป ชวนไปดูงานหลังบ้านที่หนักหน่วงของโรงพยาบาลสนามนะคะ เป็นภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันตลอดทั้งวันตื่นกันตั้งแต่เช้าด้วย แต่ก่อนจะไปดูงานหลังบ้านลองไปเช็คอินดูภาพ การปักหมุดเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site ของงานหน้าบ้านกันหน่อยนะคะ หน้าบ้านโรงพยาบาลสนามนี่แหละค่ะ โฟกัสจุดหนึ่งที่จังหวัดนครพนมนะคะคุณผู้ชมจุดนี้มีการรายงานภาพการเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดนครพนมค่ะ ดูจากภาพพิกัดที่รายงานเข้ามานะคะ นครพนมเป็นเมืองที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็เป็นชายแดนไทยและฝั่งลาวด้วยในพื้นที่ภาคอีสานค่ะ ปักหมุดรายงานภาพการเตรียมความพร้อมภาพนี้ โดยนักข่าวพลเมืองนครพนมโฟกัสนิวนะคะ คุณพัฒนะพิมพ์แน่นค่ะ รายงานว่าหลังจากที่จังหวัดนครพนมมีรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อทยอยเพิ่มขึ้น นครพนมตอนนี้เขาเตรียมใช้พื้นที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครพนมรองรับผู้ป่วย 100 เตียงค่ะ แล้วก็ที่โรงพยาบาลจิตเวชนครพนมจำนวน 36 เตียง มีโรงพยาบาลในพื้นที่นครพนม 12 อำเภอรวมแล้ว 333 เตียงนะคะ ทั้งหมดนี้เตรียมการโดยเชื่อว่าจะเพียงพอหากมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นค่ะ นครพนมใช้วิธีการเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนาม เตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลหลัก ควบคู่กับมาตรการขอความร่วมมือประชาชน หากพบว่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรือเกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ของผู้ที่ติดเชื้อ ให้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดให้เข้าไปดูแลนะคะ รวมถึงใครที่พอจะสามารถเดินทางมาได้ก็ให้มาตรวจหาเชื้อแล้วรักษาตัวกักตัว 14 วัน ทั้งหมดนี้เป็นขั้นตอนที่มีการประกาศใช้ทั่วประเทศด้วยค่ะคุณผู้ชมคะส่วนสำคัญอย่างหนึ่งอย่างที่เกริ่นไปนะคะ โรงพยาบาลสนามภารกิจหลังบ้าน เป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนโรงพยาบาลสนามให้ทำงานได้ค่ะ ทั้งงานโภชนาการอาหาร งานจัดการเสื้อผ้า จัดการขยะติดเชื้อนะคะ ลองดูภาพจุดหนึ่งที่เชียงใหม่ค่ะ ทีมสวนดอกชาแนลจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เล่ามาว่าทีมงานโภชนาการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ทำอาหารนี่เขาตื่นกันตั้งแต่ตี 5ของทุกวันนะคะทำให้ทันไปส่งมื้อเช้า 7:30 น.กลับมาทำต่อค่ะ ปรุงอาหารกันต่อในมื้อเที่ยงเพื่อส่งให้ทัน 11:00 น.แล้วก็กลับมาทำกันต่อเพื่อส่งให้ทันในรอบเย็นบ่าย 3:30 น.นะคะ ลองไปดูกันค่ะว่าภารกิจนี้ต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วบอกเลยว่าเป็นภารกิจที่ต้องอาศัยความประณีตความละเอียดอ่อนด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานของทีมสวนดอกชาแนลค่ะ
สำหรับเมนูอาหารนะครับที่เราผลิตและบริการให้กับโรงพยาบาลภาคสนามนะครับ เราจะอิงกับเมนูอาหารผู้ป่วยพิเศษของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเราจะมีการวางแผนเมนูนะครับ เป็นต้มผัดแกงทอดนะครับ โดยจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปทุกๆ 7 วันนะครับ ซึ่งหลักในการกำหนดอาหารนะครับ เราจะกำหนดอาหาร โดยใช้หลักของ Low Bacterial Diet นะครับ ซึ่งนั่นก็คือจะต้องงดผักสดและก็ผลไม้สดนะครับ รวมไปถึงจะต้องใช้หลักของ High Protein Diet นะครับ เราจะต้องคำนึงถึงความสะอาดปลอดภัยนะครับ โดยใช้หลักมาตรฐานอาหารปลอดภัย Clean Food Good Taste นะครับ รวมไปถึงอยู่ภายใต้นโยบายกรอบความคิดของการผลิตอาหาร GMP นะครับ มาตรฐานอาหารสากลครับ
นอกจากงานโภชนาการที่ทีมสวนดอกชาแนลคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พาไปดูแล้ว ลองไปดูอีกหนึ่งงานนะคะ จัดการขยะแล้วก็บริการซักผ้าเนี่ยแหละค่ะสำคัญมากค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นกลุ่มงานที่ต้องดูแลกันอย่างเข้มงวด เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อเพิ่มนะคะสำหรับการเก็บขยะในโรงพยาบาลสนามของจังหวัดเชียงใหม่เขาจะเก็บกัน2รอบ รอบแรกตอนเช้าเนี่ยเก็บกันตี 5ถึง6โมงเช้า ส่วนถ้าเป็นรอบบ่ายก็เก็บตั้งแต่บ่ายโมงตรงไปจนถึงบ่าย 2 ครึ่งค่ะ ส่วนเสื้อผ้าต่างๆที่ใช้สำหรับผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนาม ก็จะมีการจัดเก็บแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
เราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ที่ไปปฏิบัติการในการเก็บขยะ และก็เก็บเสื้อผ้าผู้ป่วยครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ให้ทั้งแพทย์พยาบาล แล้วก็พนักงานทำความสะอาดนะครับ ได้มีการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ ผมซึ่งมีความปลอดภัยอย่างสูงสุดในการปฏิบัติงานครับ ครับหลังจากที่เรามีการเปลี่ยนชุดแต่งกายนะครับ ให้พร้อมในการปฏิบัติงานนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะส่งพนักงานเข้าไปเก็บขยะแล้วก็เก็บเสื้อผ้าที่ผู้ป่วยได้ใช้แล้วนะครับผม
หน่วยบริการผ้า รับผ้าเปื้อนโควิด -19 มาจากจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของผ้าเปื้อนก็จะถูกบรรจุมาในถุงข้าวโพดทั้งหมดนะคะ พนักงานจะไม่มีโอกาสสัมผัสกับผ้าเปื้อนเลยนะคะ ก็หยิบถุงข้าวโพดใส่ในเครื่องเลยนะคะ โดยเรามีกระบวนการซักที่ทันสมัยนะคะ เรามีเครื่อง 650 ปอนด์เป็นระบบ automatic ทั้งหมด ซึ่งในส่วนผสมของน้ำยาซักผ้าเราก็มี ไฮโปคลอไรต์มากกว่า 10%นะคะ เราซักด้วยความร้อนมากกว่า 70 องศาเซลเซียสนะคะทำให้ผ้าที่ซักเนี่ยสะอาดและก็ปลอดภัยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ภารกิจส่วนหนึ่งของงานหลังบ้านในโรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่นะคะเชื่อว่าหลายแห่งภารกิจก็คงเป็นงานที่หนักหน่วงแบบนี้ไม่ต่างกัน เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ผู้ป่วยทุกคนที่เข้าไปรักษานั้นหายป่วย แล้วก็เพื่อให้เรานั้นผ่านสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะคะ ดังนั้นเช้านี้ชวนคุณผู้ชมทางบ้านผ่านทาง Facebook Live ของไทย PBS ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ทำงานกันอย่างหนักทีมข่าวพลเมืองซีไซต์ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะคะ ลงใต้กันต่อค่ะ ไปโฟกัสบรรยากาศของการปรับตัวในช่วงเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิม จุดหนึ่งที่มีรายงานเข้ามาก็คือที่บ้านหารอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะที่นั่นเผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 พอรอมฎอนมาถึงพี่น้องชาวมุสลิมก็ต้องปรับตัวแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะคะสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็งดการละหมาดร่วมกันที่มัสยิดนะคะติดตามเพิ่มเติมจากคุณวุฒิหมัดอาดัมนักข่าวพลเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
ครับนี่เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่ ชุมชนหมู่หนึ่งมัสยิดอิสลามบ้านคูอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาตำบลบ้านหานนะครับที่มีบรรยากาศของการซื้อขายในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งเป็น ขนมหวานบ้างโรตีบ้างนะครับที่จะไปใช้ละศีลอดกันในเดือนรอมฎอนนะครับก็เป็นไปด้วยความคึกคักและก็เรียบร้อยนะครับในการถือศีลอดของพี่น้องชาว มุสลิมที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านหานอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับและก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับก็จะมีการใส่แมสนะครับในการที่ไปไหนมาไหนก็ตามแต่หรือจะมาขายของนะครับซึ่งมีพี่น้องเข้ามาซื้อไปละศีลอดที่บ้านและก็ได้แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านด้วยนะครับและก็สำหรับมาตรการโควิดนะครับที่เป็นไปตามประกาศของทางสำนักจุฬาราชมนตรี และก็เป็นไปตามประกาศของทางจังหวัดสงขลานะครับที่งดให้พี่น้องมุสลิมในจังหวัดสงขลานะครับไม่ต้องละหมาดตะละเวะหรือว่าละหมาดรวมกันในช่วงกลางคืนที่มัสยิดและก็ละหมาดวันศุกร์พร้อมกันในวันศุกร์ก็หยุดเช่นกันนะครับในเดือนรอมฎอนแต่บรรยากาศของการเอื้อเฟื้อแบ่งปันบรรยากาศของคุณค่ารอมฎอนนะครับก็เป็นไปด้วย ความคึกคักและก็มากยิ่งขึ้นในเดือนรอมฎอนนะครับนี่คือเป็นบรรยากาศจากชุมชน หมู่หนึ่งตำบลบ้านหานอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาครับ
ดังนั้นรอมฎอนปีนี้ที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาจะไม่ได้เห็นภาพพี่น้องชาวมุสลิมนั้นออกไปจับจ่ายซื้ออาหารในช่วงเย็นเพื่อนำมารับประทานในช่วงละศีลอดกันอีกต่อไปนะคะเพราะว่าต้อง social distancing แล้วก็ต้องลดปริมาณการออกจากบ้านด้วยค่ะดูการปรับตัวของชาวประมงพื้นบ้านกันต่อนะคะจุดหนึ่งที่บ้านคลองมะขามอำเภอคลองใหญ่ที่จังหวัดตราดค่ะตอนนี้ต้องเร่งปรับตัวเพื่อความอยู่รอดของปากท้องและความอยู่รอดของครอบครัวในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะปัจจุบันพิกัดนี้ค่ะคุณผู้ชมที่อำเภอคลองใหญ่ยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อแต่ผลกระทบคือพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนกลางในการเข้าไปรับซื้ออาหารทะเลปลาหอยต่างๆเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าลดลงนะคะชาวประมงที่บ้านที่นั่นก็เลยบอกว่าขายของไม่ค่อยจะได้ภาพนี้ปักหมุดรายงานโดยคุณทิติการถนอมศิลป์และคุณรสรินววิรันโทนะคะปักหมุดรายงานว่าชาวบ้านที่นี่กว่า80%ค่ะประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านสิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือทุกคนจากเคยขายส่งก็ปรับตัวมาขายปลีกนะคะตอนนี้เขาขายปลีกผ่านทางเพจ Facebook สินค้าชุมชนประมงบ้านคลองมะขามตำบลหาดเล็กค่ะข้อดีวิธีนี้ก็คือผู้บริโภคได้ของที่สดใหม่จากมือผู้ผลิตนะคะชาวประมงเขาก็สามารถขายของได้ที่ราคาที่เหมาะสมไม่ถูกกดราคาให้ต่ำจนเกินไป วิธีนี้สามารถพยุงสถานการณ์เศรษฐกิจครัวเรือนของชาวประมงที่นั่นค่ะ
ใหญ่เนี่ยเป็นเกษตรกรประมงจะ 80% ก็มีเกษตรพืชผล
อืม
และก็ค้าขายต่อเนื่องประมง ฉะนั้นถ้ามีโควิดติดตำบลหนึ่งตำบลใดเนี่ย คนที่ซื้อของแล้วรถแม่ค้าที่ขายตลาดนัดต่างๆ และที่ซื้อไปขายตามส่งตลาดต่างๆเนี่ยถ้ารถแม่ค้าไม่เข้าทุกอย่างทุกอย่างอำเภอคลองใหญ่จบ โดยเฉพาะตำบลหาดเล็กนี่
อืม
ยิ่งสุดยิ่งกว่าอะไร ทั้ง หยุดแทบเท้าเลยเพราะว่า
อืม
มันไม่เดินไม่ได้เลยเพราะว่าเราจะมากินกันเอง
ค่ะ อ่า
ต่างคนทำได้แล้วจะไปขายใครซื้อใครมัน
ค่ะอืม
ไม่ได้ว่าสินค้ามาเนี่ยต้องกักตุนไว้ในเรือเลย ไม่สามารถขึ้นของได้เหมือนที่สมุทรสาคร
อืม ค่ะอืม
เพราะไปก็ห้องเย็นมีอยู่3ห้องเย็นก็
ล้นล้นตลาดกัน
ล้นตอนนี้มันเต็มอยู่แล้วมีคนเข้ามาซื้อของชุมชนยังได้อยู่นะครับหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็น แปรรูปแล้วหรือเป็นของสดที่ต้องการจะสั่งซื้อเนี่ย
อ่า
รับรองการันตีความสด
อ่า
ของสินค้า
ค่ะ
สัตว์น้ำทะเลเราทำประมง
ค่ะ
ควบคู่กับการอนุรักษ์และฟื้นฟู
ลองดูภาพนี้กันหน่อยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งของชุมชนประมงพื้นบ้านที่บ้านคลองมะขามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ที่จังหวัดตราดค่ะ ชาวประมงเขาจะคัดหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นำขึ้นตาชั่งแล้วก็เอาไปจำหน่ายนอกชุมชนนะคะ คุณธีรเดชคุณนวิสาคะนอกเหนือจากภาพของการทำประมงพื้นบ้าน ที่นี่เขาทำประมงเพื่อการอนุรักษ์ด้วย แล้วก็มีการทำธนาคารปูนะคะ ฟื้นฟูระบบนิเวศของทะเลที่นี่ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ